สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้มีโอกาสได้นั่งคุยกันตามปกติเนาะพี่น้องเนาะนะครับตามสไตล์ขวัญใจชาวทุ่งนะครับ มื้อนี้นะครับนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับสารเร่งการเจริญเติบโต หรือสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชมาฝากพี่ฝากน้องเนื่องจากว่าแฟนคลับหลายท่านถามมาแล้วยังบ่มีเวลายังบ่มีโอกาสได้มาเว้ามาอธิบายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับบรรยากาศให้นะครับลมว่อยๆอากาศหนาวมาแล้ว คงจะเป็นช่วงที่เหมาะนะครับ มื้อนี้จะพยายามเว้าซ่าๆนะครับพี่น้องเพื่อให้พี่น้องเขาจับใจความได้นะครับ คลิปผ่านๆมาแม่ใหญ่ดาหูดับตับใหม่เลยจะมันเฝ้าเว้าเลี้ยวตายมันเฝ้าไปน้ำข้วยบ่ว่าซั่น นะครับ เพิ่นเกษตรกรหลายท่านถามมานะครับบอกว่าสารเร่งสำหรับพืชมีอยู่บ่เคยได้ยินแต่สารเร่งในการเลี้ยงสัตว์นะครับสารเร่งเนื้อแดงในหมูเลี้ยงไก่สารเร่งเร่งให้ไข่เร็วเร่งให้ใหญ่เร็วเร่งเนื้อมาว่านะครับสำหรับพืชเฮามีอยู่บ่ถ้ามีบอกแน่สิได้เอามาใส่ว่าซั่นนะครับ ก็จะชะทุ่งกับไปค้นคว้ามาพร้อมกับสำรวจตามท้องตลาดมาฝากพี่ฝากน้องนะครับก็พบว่าสารกระตุ้นหรือสารเร่งสำหรับพืชเนี่ยมีอยู่3กลุ่มนะครับพี่น้อง <coughs> ว่าสิเว้าซ่าๆก็เริ่มเร็วอีกแล้วละมันเคยตัวนะครับ สารเร่งสำหรับพืชที่มีตามท้องตลาดหรือมีอยู่ทั่วไปนะครับมีอยู่3กลุ่มนะครับพี่น้อง กลุ่มแรกนะครับเขาเอ่นว่าในกลุ่มของฮอร์โมนนะครับอันนี้คันว่าฮอร์โมนพี่น้องอาจจะ ส่วนหนึ่งอาจจะบอดคุ้นปานใดเช่นถ้าบอกว่า น้ำยาเร่งราก พี่น้องคุ้นทันทีหูพึ่งเลยไม่ใหญ่อ๋อน้ำยาเร่งรากเคยใส่ประจำมาท่าน นะครับสารเร่งรากหรือน้ำยาเร่งรากนั่นแหละครับพี่น้องเช่นเขาเอามาใส่เมื่อเขาจะช้ำกิ่ง เฮ็ดให้รากงอกเร็ว เฮ็ดให้งาก <coughs> งากตัวเฮ็ดให้รากงอกเร็วงอกหลาย บ่ว่าจะเป็นกิ่งช้ำกิ่งตอนหรือการเอาไปแซ่ท่อนพันธุ์ เช่นพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ดี พันธุ์ระยองสิ หาหน้าที่สิเขาจะปลูก ขันบ่แซ่สารเร่งก็งอกอยู่แล้วงอกหน่อยงอกซ่าซั่นแต่ขันแซ่น้ำยาเร่งรากก็เฮ็ดให้รากงอกเร็วขึ้น อันนี้เอิ้นว่าอยู่ในกลุ่มของฮอร์โมนนะพี่น้องเนาะเช่น <coughs> สื่อทางการค้าเขาก็ IBA NAA ซั่นมันย่อมาจากหยังคลิปหน้าจังฟังนะครับ สารกระตุ้นสารเร่งกลุ่มที่2นะครับพี่น้อง <coughs> กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของอาหารเสริมเนี่ยบ่นี่ก็คือปุ๋ยนั่นแหละนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ <coughs> เสริมจากปุ๋ยปกติ เสริมจากปุ๋ยปกติเขาก็ให้ปุ๋ยทั้งดินทั้งหยังไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเขามีปุ๋ยตัวนี้เขามาเสริมก็จะเฮ็ดให้พืชเขาเจริญเติบโตดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้องเช่น ถ้าตามท้องตลาดเขาก็จะเขียนบอกว่า กรดฮิวมิกนะครับอาจจะเป็นทั้งแบบน้ำแบบผงนะครับสีดำๆนั่นนะครับ กรดฟูวิกนะ กรดอะมิโน ไคโตซาน กรดซิลิคอนเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอาหารเสริมเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับอาจจะใส่แต่เขาซื้อๆบ่ได้เด้ต้องใส่ร่วมกับปุ๋ย ตามปกตินะครับพี่น้องซุมนี้จะเฮ็ดให้พืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานต่อโรคและแมลงเช่นถ้าเป็นกรดซิลิคอนกับไคโตซานก็เฮ็ดให้เซลล์ของพืชแข็งแกร่ง ยากต่อการเข้าทำลายของโรคและแมลงเสียเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพวกกรดฮิวมิกกรดฟูวิกก็เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตเพราะว่าเป็นส่วนของไอ้ <coughs> ไนโตรเจนนะครับเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงใบเขียวใบเข้ม นะครับพี่น้องกรดอะมิโนเหล่านี้ก็คือกันนะครับ นี่เอิ้นอยู่ในกลุ่มของอาหารเสริมหรือจะเป็น ธาตุอาหารที่จำเป็น เฉพาะ ช่วงเช่นช่วงที่ติดหมากติดผลเนี่ยนะครับอาจจะมีการฉีดแคลเซียมโบรอนเสริมเข้าไปเพื่อให้ผล ขั้วผลเหนียวลดการหลุดร่วงเพิ่มขนาดผลอย่างทำนองนี้นะครับพี่น้องอันนี้เอิ้นว่ากลุ่มอาหารเสริมซึ่งปกติก็มีอยู่ในปุ๋ยเฮาแล้วเพียงแต่อาจจะบ่หลายอาจจะบ่เพียงพอเฮาก็เสริมเข้าไปนะครับซึ่งอาหารเสริมเหล่านี้ก็ว่างเกลื่อนตามท้องตลาดคือกันหาได้ทุกยี่ห้อนะครับพี่น้อง <coughs> สำหรับกลุ่มที่3นะครับสารกระตุ้นสารเร่งกลุ่มที่3นี่ ตัวนี้จะบ่มีผลโดยตรงต่อพืชหรือกับพืชแต่จะไปปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆพืชนะให้ดีขึ้นเช่นไปปรับปรุงดินให้ดินร่วนซุยดีขึ้น ไปเปลี่ยนปุ๋ย ไปเปลี่ยนแร่ธาตุในดินให้อยู่ในรูปที่พืชนำไปใช้ได้นะครับกลุ่มนี้อันนี้พี่น้องเฮาคุ้นเคยดีเฮ็ดอยู่เป็นประจำและก็กำลังเฮ็ดกันนั่นก็คือ กลุ่มของจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิต ซึ่งจะมีทั้งแบคทีเรียและก็ทั้งเชื้อราและก็ทั้งแอคทิโนไมซีตนะครับพี่น้องอย่างเช่น ขวัญใจชาวทุ่งเอาไม้เป็นตัวอย่างนี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับพี่น้องนะครับกระตุ้นการเกิดฮากก็ได้พี่น้องนะครับสามารถผลิตฮอร์โมนได้แล้วก็ตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดินเฮ็ดให้พืชได้รับธาตุไนโตรเจนนะครับพร้อมกันนั่นก็ย่อยสลายแร่ธาตุในดินนะครับเปลี่ยนธาตุอาหารจากรูปที่พืชกินยากให้กลายเป็นรูปที่พืชเอาไปกินได้ง่ายนะครับพี่น้อง นอกจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วบรรดาเชื้อราที่เป็นประโยชน์กับมีคือกันครับพี่น้องเช่น ไตรโคเดอร์มาป้องกันและกำจัดโรคพืชอันนี้ก็ จัดอยู่ในกลุ่มสารเร่งหรือสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชคือกันหรือสารส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไมคอไรซานะครับพี่น้องเชื้อราตามรากพืชนะครับทำให้รากพืชสัมผัสธาตุอาหารได้มากขึ้นเพิ่มพื้นที่รากนะครับ สัมผัสธาตุอาหารได้ดีขึ้นพืชดูดธาตุอาหารไปกินได้หลายขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้อง แม้แต่กระทั่งเชื้ออื่นๆนะครับเช่น EM กลุ่มของ EM นะครับพี่น้องที่ย่อยสลายแร่ธาตุซากสิ่งมีชีวิตอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นปุ๋ยให้กลายเป็นกรดอะมิโนให้กลายเป็นกรดฮิวมิกให้กลายเป็นกรดโฟวิกนะครับเหล่านี้คือ สารเสริมการเจริญเติบโตของพืชหรือจัดอยู่ในกลุ่มสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับซึ่งมีอยู่3กลุ่มนะครับอันแรกก็ฮอร์โมนอันที่2อาหารเสริมอันที่3กลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะมื้อนี้เอามาฝากพี่ฝากน้องเลยเกี่ยวกับสารเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับสำหรับตัวอย่างมีบ่นะครับสำหรับตัวอย่างที่มีตามท้องตลาดนะครับขวัญใจชาวทุ่งไปเบิ่งมากก็ เห็นหลายอย่างครับส่วนมากจะอยู่ในรูปของสำเร็จรูปนะครับเช่นพวกอาหารเสริมต่างๆใส่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการใช้ฉีดพ่นทางใบซะส่วนมาก นะครับเพราะว่าจะเป็นกรดฮิวมิกนะครับพี่น้องซึ่งอยู่ในรูปของน้ำไคโตซานมังเอ้ย แล้วก็บรรดาอาหารเสริมต่างๆเอ้ยนะครับส่วนมากจะอยู่ในรูปของการฉีดพ่นเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> แล้วก็พวกแบคทีเรียพวกเชื้อราเนี่ยก็มีขายให้กันเด้นะครับพี่น้องมีขายให้กันเมื่อนั้นขวัญใจชาวทุ่งไปตลาด เห็นขวดแดงๆสิตั้งอยู่โอ้น้ำกระเจี๊ยบบ่ซั่นไปถามเบอร์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่าซั่นซ้ำนี่ขวดเท่านี้นี่เพิ่นขาย3ขวด100เนาะพี่น้องเนาะตามท้องตลาดก็มีขายนะครับ แต่ว่าก็ผู้เข้าใจได้จังสิซื้อผู้บ่ฮู้จักก็บ่ซื้อแล้วจักซื้อไปหยังแล้วเหม็นก็เหม็นเพราะว่าแต่ว่าผู้เข้าใจก็ซื้อนะครับผู้เพิ่นปลูกผักปลูกหยังก็ซื้อเห็นตั้งอยู่หลายสิบขวดอยู่ ย่างกลับขึ้นมาก็เบิดพอดีนะครับ ประโยชน์ของสารเร่งนะครับพี่น้องอ่ะลืมบอกประโยชน์ปันฟังประโยชน์ของสารเร่งนะครับ สรุปคร่าวๆก็คืออันแรกละนะครับทำให้พืชงอกรากเร็วกว่าปกติงอกรากเยอะนะครับกับสารเร่งรากเนาะพี่น้องเนาะ นะครับต่อมากับเพิ่มความแข็งแรงและภูมิต้านทานให้กับพืชกับบรรดาพวกอาหารเสริมต่างๆนี่ละนะครับพี่น้องเฮ็ดให้พืชแข็งแรงใหญ่เร็วนอกจากใหญ่เร็วยังแข็งแรงนะครับพี่น้องอันที่3ทำให้พืชเอาปุ๋ยไปใช้ได้ดียิ่งขึ้น ก็คือกลุ่มของพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับพี่น้องเนาะ นะครับเฮ็ดให้พืชเอาปุ๋ยไปใช้ดีๆยิ่งขึ้นเปลี่ยน ธาตุอาหารให้อยู่ในรูปที่พืชเอาไปกินได้นะครับพี่น้องเช่นฟอสฟอรัสนะครับที่บ่ละลายน้ำเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์ มีแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งที่ไปละลายฟอสฟอรัสให้กลายเป็น ธาตุอาหารที่พืชเอาไปกินได้นะครับพี่น้อง แต่ต่อมานะครับทำให้การย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุดีขึ้น <coughs> กับกลุ่มของจุลินทรีย์อีกละนะครับย่อยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราใส่ในดินนี่ให้กลายเป็น กรดอะมิโนให้กลายเป็นกรดฮิวมิก ที่พืชพร้อมจะนำไปใส่นั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือประโยชน์ของสารเร่งนะครับพี่น้องแต่ถ้า สมมติว่าพี่น้องเฮาดูแลดีๆใส่ปุ๋ยให้น้ำตามปกติตาม นั่นอยู่แล้วนะครับดูแลจัดการบริหารดีๆนะครับบรรดาอาหารเร่งสารเร่งเหล่านี้ก็แทบจะบ่จำเป็นเลยเนาะนะครับโดยเฉพาะพวกที่มีขายตามท้องตลาดนะครับโดยอยู่ในรูปของอาหารเสริมและก็ฮอร์โมนแทบจะบ่จำเป็นนะครับส่วนจุลินทรีย์นะครับก็เฮ็ดได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จุลินทรีย์ก็เฮ็ดได้อยู่แล้วเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไตรโคเดอร์มาไมคอไรซาอย่างพวกนี้นะครับนี่ก็มีในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับตัวนี้แทบจะบ่ขาดแคลนนะครับแต่ที่จะ ขาดจริงๆก็คือธาตุอาหารพืชนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยตามปกตินะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุอาหารสูงๆนี่นะครับ พืชก็ย่อมจะเจริญเติบโตตามปกติว่าเถอะแต่ว่ากันสมมติว่า ตามความเข้าใจของพี่ของน้องเร่งให้มันเร็วขึ้นเร่งให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันใหญ่กว่าปกติมาสินะครับอันนี้ก็คงจะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันก็คงจะเป็นไปตามพันธุ์ของมันนะครับเว้นเสียแต่ว่า จะเกิดการพาเราพาก่อเกิดขึ้นแหวกแนวว่าเถอะ <laughs> ปกติหมากซ้ำนี่ละทั่วๆไปแต่ว่าหมากนั่นพิเศษเนี่ยพี่บอกว่านะครับ อาจจะมีความผิดปกติของยีนและโครโมโซมของเขาภายในเนาะพี่น้องเนาะเอื่นว่าการพาเราพาก่อแหวกแนว mutation ภาษาทางชีววิทยา <laughs> นะครับซึ่งก็โอกาสที่จะเกิดจังซั่นก็น้อยนะครับพี่น้องส่วนมากเขาจะนิยมนำไปปรับปรุงพันธุ์เพื่อ ปรับปรุงเป็นพันธุ์ใหม่นะครับการไปตัดต่อยีนตัดต่อโครโมโซม ซึ่งบางเทื่อก็บ่ได้เกิดผลดีเช่น อย่างก็ ที่เป็นข่าวอยู่วัง10 กว่าปีมานี่นะครับ GMO บ่นะครับที่บอกว่ามีผลกระทบกับ คนเฮานำนะครับมะละกอตัดต่อสายพันธุ์อย่างนะครับอันนั้นก็เกิน ความสามารถของเกษตรกรเฮานะบ่ต้องไปเว้าถึงนะครับเฮ็ดเว้าว่าเฮาปลูกนำบ้านนำเมืองเฮาเฮ็ดจังได๋สิได้กินเฮ็ดจังได๋จังสิเจริญเติบโตใหญ่ตามปกติให้มากให้ผลตามปกติตามสมควรเนี่ยคุ้มค่านี่เอาจังซี่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับซึ่งสารเร่งนะครับถ้า มีความจำเป็นจะใส่เฮาก็จังนำมาใส่เช่น สารเร่งรากนะครับพี่น้องเนาะน้ำยาเร่งรากนี่ถ้าเฮาจะช้ำกิ่งจะตอนกิ่งอยากให้กิ่งช้ำกิ่งตอนงอกรากเร็วมีคุณภาพเจริญเติบโตแข็งแรงก็ นำมาใส่กันนะครับพี่น้องซึ่งก็มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับโดนๆจะมีโอกาสนั่งคุยกันงานรัดโตพี่น้องช่วงนี้นะครับเลือกตั้งสภาท้องถิ่นกำลังเข้มข้นอีกบ่ <coughs> ถึง20 มื้อ นะครับก็จะลุยกันแล้ว <coughs> บ่ได้เลือกตั้งเขาดอกว่า เป็นกรรมการซื่อๆนะครับ คลิปนี้เท่านี้แหละสวัสดีครับ